จอกลางนะครับ แปด นิ้ว เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้โดยไม่ต้องเสียบสายนะ ตัวเกียร์นะครับ เกียร์จะมีบวกลบให้ด้วย เกียร์เป็นระบบ ไอ ซี วี ที ช่วงล่างดีครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการเก็บเสียงในห้องโดยสาร วัสดุซับเสียงนะครับ ถูกติดตั้งในทุกจุดของห้องโดยสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบประตู เสา A เสา B เสา C นะครับ รวมถึงผนังห้องเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเสียงในห้องโดยสารค่อนข้างจะเงียบนะครับ ด้านหลังดีไซน์แปลกตาดีนะครับ แต่ผมดูแล้วว่ามันดูเยอะไปนิดนึงในเรื่องของเส้นต่างๆ แต่ในตอนกลางคืนนะ หรือในกรณีที่เราเหยียบเบรก ไฟถอยหลังนะครับ ไฟเลี้ยวเองก็ดี สว่างจัดเลยครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้เดินทางออกมาต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ พร้อมกับเรื่องราวของการทดสอบรถยนต์ครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของ Hyundai Mobility ที่มาจำหน่ายในประเทศไทยก็ว่าได้เท้าความมาเล็กน้อยครับ ก่อนหน้า Hyundai Mobility หรือบริษัทแม่ของ Hyundai นั้นที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย Hyundai Thailand ทำตลาดให้กับรถแบรนด์นี้มาหลายปีครับ หลังจากที่ Hyundai Thailand นะครับทำตลาดมาปุ๊บ วันนี้ Hyundai เกาหลีเองมองเห็นความสำคัญของประเทศไทยเลยบุกเข้ามานะครับ ที่ประเทศไทยพร้อมมาทำตลาดรถแบรนด์ตัวเองคือ Hyundai นั้นเต็มตัว กับรถรุ่นแรกนะครับที่ถือว่าเป็นการเปิดตลาดอย่างเป็นทางการของ Hyundai Mobility นั่นก็คือ Hyundai Stargazer ที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเอง วันนี้ครับเราจะทดสอบในรุ่นท็อปนะครับ ราคาเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Stargazer นะครับจัดอยู่ในกลุ่มของ Mini เอ็ม พี วี นะ คู่แข่งในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งตัว Toyota Veloz Mitsubishi Xpander Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือ Suzuki Ertiga เองก็ดีครับ Stargazer มาพร้อมกับลูกรักที่ทันสมัยนะ ถ้าติดตามรถแบรนด์นี้มา ท่านจะเห็นรูปลักษณ์หน้าตาอย่างนี้อยู่ใน เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ นั่นคือในส่วนของ Hyundai Staria ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านะครับ โดยฝีมือการทำตลาดของ Hyundai Thailand นะ วันนี้ Staria ที่ว่าไซส์บิ๊กของ เอ็ม พี วี ถูกย่อส่วนนะครับ ให้มาอยู่ใน Stargazer เพราะฉะนั้นหน้าตาชุดด้านหน้าจะคล้ายคลึงกันมาก ตัวของ Daytime Running Light ครับ Staria เป็นยังไง Stargazer เป็นแบบนั้นเลย แต่ในส่วนของไฟส่องสว่างนะ จะเป็นในส่วนของ แอล อี ดี นะครับ ที่เข้าเป็นจุดกำเนิดของหลอดไฟ พร้อมกับตัวโคมที่เป็น multi-reflector นะครับกลางคืนเนี่ยแสงส่องสว่างเลยรวมถึงเขามีระบบ auto high beam ให้ด้วย นี่เป็นเพียงหนึ่งระบบที่ผมยกตัวอย่างมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปไล่ให้ฟังอีกทีว่าระบบต่างๆของรถรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีทันสมัยมากน้อยเพียงใด ความแตกต่างของรถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะ คันสีขาวนะครับ จะเป็นหลังคาดำนะครับ ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้ว ล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวชี้วัดไม่ได้ เพราะทุกรุ่นใช้ไซส์เดียวกันหมด สิบหก นิ้วหมด แต่ที่เป็นตัวชี้วัด นอกจากเรื่องออปชันแล้วนะครับ รูปธรรมที่สามารถหยิบจับได้ ก็คือในส่วนของตัวนี้ หลังคาที่เป็นแบบ two-tone นั่นเอง ท่านผู้ชมมิติตัวรถนะครับ ใน segment นี้เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกัน Stargazer จะสั้นกว่า Xpander เพียงเล็กน้อย แต่ สิ่งที่ Xpander นะครับ หรือในส่วนของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ซึ่งเป็นคู่แข่งกัน ในคลาสนี้นะ ชัดเจนคือเรื่องความสูง Stargazer นั้นมีความสูงของใต้ท้องรถนะครับ ต่ำกว่า Xpander ต่ำกว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น อยู่ประมาณ สามเซนติเมตรโดยประมาณ อันนี้เป็นภาพรวมทางกายภาพทั้งหมดนะครับ dimension ของรถ ไม่ว่าจะเป็นกว้างยาวนะครับ รวมถึงความสูงที่ผมสรุปไว้ให้ ด้านหลัง ดีไซน์แปลกตาดีนะครับ แต่ผมดูแล้วว่ามันดูเยอะไปนิดนึง ในเรื่องของเส้นต่างๆ แต่ ในตอนกลางคืนนะ หรือในกรณีที่เราเหยียบเบรก ไฟถอยหลังนะครับ ไฟเลี้ยวเองก็ดี สว่างจัดเลยครับ เพราะว่าเขาใช้ในส่วนของแผงทับทิมแล้วก็ แอล อี ดี เข้ามาเป็นต้นกำเนิดของแสง แล้วก็ด้านหลังมีการติดตั้ง Rear Cross Traffic Alert ให้ด้วยนะครับ ในคลาสนี้ไม่กี่รุ่นนะที่จะมี Rear Cross Traffic Alert แถมพ่วงกับตัวในส่วนของฟังก์ชันที่ในกรณีที่มีรถเข้ามาครับ Rear Cross Traffic Alert จะเป็นตัวช่วยเตือน นอกจากนี้เขาเพิ่มฟีเจอร์สำหรับช่วยเบรกมาด้วย ถ้ามีรถวิ่งเข้ามานะครับ นอกจากเตือนแล้วทำการเบรกให้อัตโนมัติ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับของภายนอกที่ผมได้นำเสนอเข้าไป ส่วนภายในก็มาความทันสมัย เบาะในรุ่นท็อปเป็นแบบ หก ที่นั่ง ในรุ่นปกติรุ่นรองท็อปหรือรุ่น standard จะเป็น เจ็ด ที่นั่ง รุ่นท็อปของ Stargazer เขานะ เบาะจะเป็นแบบ หก ที่นั่งครับ ตรงกลางของแถวสองเนี่ยจะไม่มี เพราะฉะนั้นในการเข้าแถวสามนะครับ เบาะเนี่ยนอกจากจะพับ ตัวเองได้ของแถวสองนะ ตรงกลางจะมีทางเข้าแถวสามไปด้วย แต่ที่น่าเสียดายคือแถวสามนั้นไม่ได้มีแอร์เฉพาะที่มาให้นะครับ ตัวของแอร์นั้นจะใช้ร่วมกับแอร์ของแถวสองซึ่งอยู่ด้านบนเพดานนั่นเองนะ แต่ข้างหน้า ช่องแอร์นั้นมีให้สี่ช่องอยู่แล้ว แล้วก็ทำสวยด้วย มีหุ้มการหุ้มขอบด้วยวัสดุสีอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ในส่วนของมาตรวัด เป็นจอนะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ ส่วนจอกลางนะครับ แปด นิ้ว เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้โดยไม่ต้องเสียบสายนะ ตัวเกียร์นะครับ เกียร์จะมีบวกลบให้ด้วย เกียร์เป็นระบบ ไอ ซี วี ที นอกเหนือจากนั้นพวงมาลัยมันมีฟังก์ชัน มีมาให้ครบ Lane Keep Lane Departure Blind Spot นะครับ รวมถึง Rear Cross Traffic Alert ที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้ Auto High Beam ฟีเจอร์เพื่อความทันสมัย ฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยมาครบยกเว้น Adaptive Cruise Control ครับ Adaptive Cruise Control ยังไม่มีนะครับ คันนี้จะเป็น Cruise Control ธรรมดา และที่ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดนั่นคือระบบเบรกอัตโนมัติ ตรงนี้จะทำงานตั้งแต่ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราขับตามคันหน้าอยู่คันหน้าเกิดเบรกเขาเบรกให้เอง หรือบนเส้นทางนั้นๆ มีวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตพุ่งออกมาจากข้างทาง เขาเบรกให้เอง แต่ว่ายังอยู่ในเงื่อนไขที่ความเร็วจำกัดไว้ สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ยืดเข้าออกได้ สี่ตำแหน่ง โหมดการขับขี่ มีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ตัวของ Eco Normal Sport และ Smart ซึ่งแต่ละ โหมดการขับขี่นั้น หน้าจอจะเปลี่ยนสีตามกันไปนะครับ Smart ก็จะใช้เป็นสีฟ้า Eco เป็นสีเขียวนะครับ Sport เป็นสีออกแดงๆ ก็ ดูสวยงามดีนะ แต่นิดนึงตรงนี้ว่าในเรื่องของแผงข้าง นะครับ แล้วก็ตัวของเบาะ แผงข้างเป็นวัสดุเรียกว่าพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะ ผมดูตรงนี้งานดูแบบ น่าจะเป็นหนังหรือวัสดุที่ดูดีกว่านี้นิดนึงอะแต่ว่าภาพรวมก็ โอเคครับ ดูงานเป็นงานดีไซน์นะครับ มีชั้นวางของให้เล็กๆสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ มีลิ้นชัก เล็กน้อยนะครับ เก็บของกระจุกจิกได้ ใช้ได้นะครับ ความกว้างขวางใหญ่โตของภายในเนี่ย เทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันได้เลย เมื่อกี้ผมลงจากเสม็ดนางชีมาครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปสู่ปลายทางและอยู่ที่เขาหลักจังหวัดพังงานะครับ ก็ระยะทางประมาณสัก เก้าสิบ กิโลเมตรที่เราจะได้ทำการทดสอบในวันนี้ แต่สภาพเส้นทางไม่ธรรมดานะครับ ทางที่ไป เขาหลักเนี่ยนะครับ ทั้งทางโค้งขึ้นเขาลงเขา เมื่อกี้เราขึ้นเขาลงเขากับเสม็ดนางชีที่ลงมาข้างล่างแล้ว ผ่านเส้นทางโค้งหลากหลายนะครับ เต็มไปหมดเลย ช่วงล่างดีครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการเก็บเสียงในห้องโดยสาร วัสดุซับเสียงนะครับ ถูกติดตั้งในทุกจุดของห้องโดยสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบประตู เสา A เสา B เสา C นะครับ รวมถึงผนังห้องเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเสียงในห้องโดยสารค่อนข้างจะเงียบนะครับ ขอบยางก็ไซส์ สิบหก นิ้วถือว่าลงตัวดีนะครับ นอกจากนี้ ความอเนกประสงค์ของเขานะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆทำงานได้ดีนะ ยิ่งเส้นแบ่งเลนชัดๆแบบถนนทางใต้อย่างนี้นะครับทำงานได้ปลอดภัยมากเลย เพียงแค่ผมเบนรถออกนอกเลนเล็กน้อยเนี่ย เสียงเตือนมาแล้ว พวงมาลัยเริ่มแข็งขึ้นพร้อมกับหักกลับให้ในช่องทางที่ปลอดภัยนะครับ รวมถึงในเรื่องของเบรกอัตโนมัติ เมื่อกี้ลองตามรถคันหน้าดูครับ ก็ เอ่อมีสัญญาณเตือนให้ตลอดถือว่าทำงานได้ดีไม่บกพร่องนะครับตรงนี้ เรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างขุมพลังตรงนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าพร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสี่ นิวตันเมตร แต่ความสนุกสนานอยู่ที่ระบบเกียร์ระบบเกียร์ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ไอ วี ที นะครับการทำงานคล้ายๆ ซี วี ที เลย แต่เขาจะได้อรรถรสในเรื่องการขับขี่มากยิ่งขึ้นจะมีจังหวะซอยเกียร์มากขึ้นนะครับและคันนี้บวกลบที่ตำแหน่งเกียร์มีด้วย ซอยให้ถึงแปดจังหวะเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของตัว Drive Mode มีทั้ง Eco นะครับมีทั้งตัว Smart มีทั้งตัว Sport และตัว Normal ซึ่งแต่ละ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยสีของหน้าจอจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าไปที่โหมด Smart อย่างเดียว Smart เนี่ยจะเป็นการประยุกต์ใช้ในแต่ละสภาพเส้นทางในแต่ละสภาพการใช้รถนะครับให้ตอบสนองต่อผู้ใช้ผู้ขับขี่ได้มากที่สุดได้ดีที่สุดทั้งสปอร์ตทั้ง Normal ทั้ง Eco ถูกรวมอยู่ในฟีเจอร์นี้นะครับก็สบายๆช่วงล่างยึดเกาะดีนะครับเข้าโค้งเนี่ยไม่ถือว่านุ่มจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้แน่นเป็น feel สปอร์ตเหมือน เอ่อรถหลายๆรุ่นที่ทำให้การขับขี่เป็นรูปแบบสปอร์ตนะครับพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักดีผู้หญิงใช้ได้แหละแต่ก็มีช่วงฟรีบ้างเล็กน้อยไม่ได้ถือว่าคมมากนักนะครับเพราะอย่างที่บอกเขาเซตรถมาให้ ให้มีความอเนกประสงค์ให้มีความสะดวกสบายไม่ได้เน้น feeling ในเรื่องของสปอร์ตมากนักนะเป็นการเดินทางของครอบครัวก็สบายๆแบบนี้แหละครับ อัตราเร่งเครื่องยนต์บล็อกเล็กขนาดนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าเนี่ยเขาทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะท่านผู้ชมนะอยู่ที่ไม่เกิน สิบสอง วิอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก วินาทีโดยประมาณตรงนี้ก็เราลองสั้นๆนะครับ เก้าสิบ โลเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่า อัตราสิ้นเปลืองกับสภาพเส้นทางแบบนี้นะไม่ได้เรียบนะฮะขึ้นเขาลงเนินทางโค้งชันมากมายจะได้ตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีปลายทาง ท่านผู้ชมครับก็มาถึงปลายทางเรียบร้อยนะครับทั้งเรื่องของรีวิวเรื่องของบททดสอบที่ผมได้นำเสนอที่ผ่านมานะครับตอนนี้มาถึงปลายทางระยะทางในการทดสอบไม่ได้มากมายนะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นจากที่เสม็ดนางชีลงมาถึงปลายทางนะครับอัตราสิ้นเปลืองท่านผู้ชมอยากรู้แล้วเนาะ Eco Sticker เขาเคลมไว้ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ในครั้งนี้ผมทำอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม ตามสภาพการจราจรนะบางครั้งก็ใช้คันเร่งมากนะครับทางโค้งก็ test กันเต็มที่บทสรุปอย่างนี้ของตัว Stargazer นะครับ รูปลักษณ์ โอเคนะผมว่าสอบผ่าน มุมมองภายนอกทั้งหมด ภายในติดนิดนึงตรงที่ว่าไอ้แผงข้างที่เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปมาเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยเอ่อ คือน่าจะเป็นวัสดุที่ดีกว่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ อัดให้มาเต็มคันเลยไม่หนีจากคู่แข่งเผลอๆจะมากกว่าคู่แข่งหลายๆค่ายอีกด้วย ในส่วนที่ Stargazer ไม่มีนะครับ Adaptive Cruise Control แต่ที่เหลือมีหมด พร้อมพ่วง อาร์ ซี ที เอ ที่มีทั้งเสียงเตือนพร้อมกับตัวตัดเบรกอัตโนมัติมาให้อีกด้วย ในส่วนของด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ มีเนาะ ข้างหน้าก็มีตัวเบรกอัตโนมัติมาให้นะครับ สมรรถนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า พร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสี่ นิวตันเมตรตรงนี้นะ ตัวเกียร์ ไอ วี ที ตรงนี้นะครับ เขามี character อยู่ สอง รูปแบบท่านผู้ชม อยากจะขับในรูปแบบของ ซี วี ที ก็ได้ รอยต่อของเกียร์ไม่มีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณใช้ความเร็วมากขึ้น เขาจะซอยตำแหน่งเกียร์ให้คุณเหมือนอัตโนมัติในรูปแบบที่ผ่านมาที่จับจังหวะเกียร์ได้ นอกเหนือไปจากนั้น เขายังมีโหมดขับสนุกครับ คุณไปบวกลบตำแหน่งคันเกียร์ได้ แปด จังหวะเลยทีเดียว โหมดขับขี่ก็มีมาให้ สี่ โหมดนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากไปที่โหมด smart เพราะว่าเขาประยุกต์การใช้งานให้คุณได้ ทั้งการใช้งานในเมืองนอกเมืองความเร็วสูงความเร็วต่ำเขาประยุกต์ให้ได้หมดนะครับ เสียงในห้องโดยสารเก็บเสียงได้เงียบเลยล่ะ แต่นิดนึงนะ รถ สาม แถวนะครับ เจ็ด ที่นั่ง หก ที่นั่งแบบนี้นะ ตัวที่เรา test เป็น หก ที่นั่งรุ่นท็อปนะ เสียดายข้างหลังแอร์ไม่มีครับ แอร์จะอยู่แค่แถว สอง เท่านั้น อากาศเมืองไทยร้อนๆแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะไปถึงข้างหลังนะ แต่คงไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูอีกที แล้วก็ส่วนของแถวแถวที่สามเนี่ย ให้ผู้หญิงกับเด็กเขานั่งไว้ครับ ผู้ชายตัวสูงๆใหญ่ๆ นั่งไม่ค่อยจะถนัดมากนัก ยิ่งวิ่งทางไกลๆอาจจะปวดเมื่อยสรีระบ้างเล็กน้อย นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดในราคานะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งอยู่ในคลาสของที่ผมเกริ่นมา Toyota Veloz ตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Suzuki Ertiga Mitsubishi Xpander อยู่ในคลาสนี้หมด ก็ต้องมาดูครับว่ารุ่นแรกของ Hyundai Mobility ที่เข้ามาบุกตลาดในเมืองไทยนั้น จะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ท่านผู้ชมก็คอยดูนะครับบนถนนเมืองไทยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นมากน้อยขนาดไหน หรือถ้าใครสนใจไปติดต่อทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขาดูครับ แคมเปญโปรโมชั่นพอมีครับผม ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Hyundai Stargazer นะครับ ที่ AutoMotorThailand ได้ทำการรีวิวพร้อมกับทดลองขับให้ท่านผู้ชมได้ดูในครั้งนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ